ลมแรงมากนะคะ ดู จะบกนะคะ หมากจะบก ลูกจะบกนะคะ ใต้ต้น นะคะนี่ ต้นจบกนะคะ ของหลวงปู่สวงกระท่อมละสังขารบ้านดุนนะคะ เอฟ ซี นี่ เต็มเลยนะคะนี่ ลมแรงมากนะคะ มาตามความฝันแนวทางของพิทัศน์นะคะ เอฟ ซี ค่ะ โอ้ พิทัศน์ก็มานี่นะคะ เอฟ ซี ค่ะ โอ้ เห็นเสาตั้งขึ้นแล้วนะพิทัศน์เนาะ
ครับ
สี่เสาบอกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม สี่เสานี่แหละ ตั้งเสร็จปุ๊บ ลูกปืนตั้ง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 พากันหนีเลย
บอก <laughs> โอ้โห
อันนี้จะเป็น อันนี้เสาเอก
อันนี้เสาเอก
ครับเสาเอกก็น่าจะมีตัวเลขอยู่
บ่
โอ้ตัวเลขเยอะเลย
บ่ อยู่ฝั่งไหนเนาะเสาเอก
เลขท้ายหนึ่งหกเจ็ด
โอ้ เป็นแบบนี้เลย
ครับเป็นแบบนี้เลยหนึ่งหกเจ็ด
หนึ่งหกเจ็ด
เลข เลขเบอร์โทรเขา
เบอร์โทรเขา
ครับ ยังไม่ค่อยชัดไม่น่าจะชัด
อืม
ไม่ชัด
เสาเอกหนึ่งหกเจ็ดเนาะ
เสาเอกก็คือตัวนี้
ค่ะเสาเอกตัวนี้หนึ่งหกเจ็ดนะ
ครับ เสาเอก
เอาเป็นว่าเอาเลขท้ายเบอร์โทร
ครับ
ดีกว่าเนาะพี่ทัศน์เนาะ
ครับ พอดีวันนั้นวันที่ ยี่สิบสี่
ค่ะ
และผมฝันว่าหลวงปู่ ให้ยกเสา วันที่ยี่สิบสี่ แล้วก็วันที่ยี่สิบสองก็คุยกับช่างนะช่างก็เอาเท่านี้เท่านี้คุยกันตกลงกันต่อเขาได้ประมาณนี้
ค่ะ
แล้วก็ให้ช่างไปซื้อของก็หมดไปประมาณสามหมื่นกว่าบาท
อืม
ครับบอกของทุกอย่าง ยังเหลือสังกะสี
อืม
ก็คือสันไทยนี่แหละ แล้วก็กับคาเร่ครับ
ค่ะ แล้ว แล้วทำไมหลวงปู่ถึงบอกว่าให้ยกวันที่ยี่สิบสี่พี่ทัศน์
อันนี้ผม
หนูอยากรู้จังเลย
ผมน่า ตามที่ผมคิดว่าคือหลวงปู่ ลือกระซอร์ส้นคุณเจ้าลือกระซอร์ หลวงปู่น่าจะให้เราหนีหนีจาก ลูกระเบิด
โอ้
ครับ
ปู่บอกว่า
วันนั้นเลย
วันที่ยี่สิบสี่เลยเนาะ
ครับวันที่ยี่สิบสี่แล้วก็ตรงกับวันพฤหัส
ค่ะ
ตรงกับวันพฤหัสก็เอา ของผลไม้พวก น้ำดื่มน้ำส้มอะไรต่างๆนานา ก็จุดธูปวันนั้นได้ อะไรเนาะ ศูนย์สี่เก้า
ศูนย์สี่เก้า
ออกลาวเลยเย็นนั้น
อืม
ครับออกลาวมาเลยสี่เก้า
ออกลาวในวันที่ยี่สิบสี่
ครับวันที่ยี่สิบสี่
ที่ยกเสาขึ้น
ครับที่ยกเสาขึ้น
ปู ปูย้ำหรือเปล่าพี่ทัศน์
ปู่ย้ำเลย
ย้ำว่าให้ยกวันที่ยี่สิบสี่
ให้ยกวันที่ยี่สิบสี่
เพราะว่า
จน คือเพราะว่าท่าน ให้ตั้งเสาบางทีอาจจะเนาะถ้า ถ้าเราวิ่งไปก่อนก็ไม่ได้ยกเสาตั้งไว้เพราะมันเป็นวันที่ฤกษ์งามยามดีคือวันที่ยี่สิบสี่แล้วก็ตรงวัน กับ วันพฤหัสด้วย
อืม เป็นวันครูเนาะ
ครับ เป็นวันสำคัญ
เป็นวันสำคัญ
ครับเป็นวันที่ ครูบาอาจารย์คือครูบาอาจารย์จะมาครบเลยใน
อืม
ในละแวกกระท่อมราชสังขารที่เรามองไม่เห็น
แล้ววันนั้นวันที่ยี่สิบสี่แล้วยกเสร็จไหมคะเนี่ย
คือวันที่ยี่สิบสี่เรายกเสานี้ปึ๊บ
ยกเสร็จไหม
ออกเชิญไหว้ปึ๊บ แล้วก็ลากเสามาหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ยกเสาต้นนี้ ยกเสาต้นนี้ปึ๊บจะข้ามไปที่สองก็ได้ยินเสียงตุ๊บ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 น่าจะสี่สิบกว่าลูก
อืม
ปืนใหญ่ จนวันนั้นคุมทรัพย์เข้ามา
อืม
กำลังถ่ายทำว่าจะถ่ายทุกอย่างมาให้ เอฟ ซี ได้ดูที่ได้ช่วยบริจาคมา
ค่ะเสาเลยเนาะ
เออตอนนี้ได้สร้าง ได้ได้ตั้งเสาไว้แล้ว
ค่ะ
โน่นนี่นั่นได้ยินเสียงปืนนี่ ไม่หลวงปู่ว่าเต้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 าคืออ้อยคือ
หลวงปู่บอกว่าให้ไปเลย
ครับให้ออกไป
พอดียกเสร็จทั้งสี่ต้นเลย
ครับผมก็เลยอยู่คุมทรัพย์ไปก็ให้ช่างพยกเสร็จปุ๊บก็ออกไปไม่ต้องอยู่แล้ว
สี่เสาเลย
ก็ไปพอไปถึงบ้านผมก็ไม่ได้ไปไหน
อืม
ก็มานอนที่กระท่อมอีกหนึ่งคืน
บ่
ครับพอตื่นเช้ามาลูกชายบอกว่าทางการก็สั่งมาแล้วพ่อ
เขาไม่ให้อยู่
ละแวกชายแดนให้ออกจากพื้นที่ให้หมด
พื้นที่หมด ค่ะ
ผมก็ กรานไม่ไป
อืม
อ่าคืนนั้นอีกคืนหนึ่งผมนอนอยู่บ้าน
อืม
ก็มาดูหลวงปู่ช่วงเย็นแล้วก็ไป พอเช้ามาปุ๊บพ่ออยู่ไม่ได้ต้องไปยังไงต้องไปอ๋อไป ไปไปก็นนเตลิดถึงชลบุรี
ชลบุรี <chuckles>
ไปประมาณสามวัน
อืม
ก็ก็ไฟนี้ก็ดับแค่สามวันผมก็จุดต่ออีก
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าไม่มีคนอยู่เนาะ
ก็ไม่มีคนอยู่คือถ้าเราจุดไว้ไม่ได้แล้วผมก็ปิดประตูผมเพิ่งเปิดประตูวันนี้
ไม่มีคนอยู่คนต่อไฟให้ กับหลวงปู่สวง
ครับแล้วก็ธูปเทียนผมยังไม่ใส่รอให้ทางการเขาประกาศก่อน
อืม ค่ะ
ว่าเข้ามาได้หรือยัง แต่นี่เขายังจะไม่ประกาศได้ยินข่าวว่าจะวันที่สี่หรือ
ประมาณนั้น
วันที่ห้านี่แหละ
ค่ะ
เริ่มประกาศให้เข้ามา ก็ ผมก็มาก่อนแล้ว ก็เป็นห่วงหลวงปู่เป็นห่วงทางบ้านเป็นห่วงครอบครัว
เหมือน หนูคิดว่าน่ะ ค่ะ หนูคิดว่าเหมือนย้ำยี่สิบสี่อ่ะ พศอีกไหมพี่ทัศน์ แปดกันยายนสองห้าสี่สามอ่ะ แล้วก็ในโอ่งอ่ะสี่สอง
ครับก็ไม่แน่ผมก็ก็เนาะมัน เลขมันไม่แน่หรอก
ไม่แน่นอน
ครับไม่แน่นอน
ทำไมหนูยังคิดอยู่ว่าทำไมหลวงปู่ให้ยกยี่สิบสี่
ยกวันที่ยี่สิบสี่
เนี่ย มันตรงกับพศที่หลวงปู่สวงละเลย
สองห้าสี่สาม ครับ
ถ้ามันมองไม่เห็นอ่ะ มันมองไม่เห็นอ่ะมีนั่น
แต่ หลวงปู่ทำไมต้อง ให้ยก เสาภายในวันที่ยี่สิบสี่แล้วก็ถูกกับวันพฤหัสด้วย
ก็นั่นแหละหนูยังยังคิดอยู่เด้อนี่เด้อ
ครับ
สองห้าสี่สามน่ะ
แปดกันยาสองห้าสี่สาม
ค่ะ แล้วก็ตรงโอ่งอ่ะพี่ทัศน์
สี่ สี่สองก็
ตรงโอ่งเสาบังอะเนาะ
บังเลย
เสาบังมองไม่เห็นอ่ะเดี๋ยวไปส่องให้
ครับ
เอฟ ซี ดูก่อน หรือว่าปู่จะให้ตัวนี้หรือเปล่า โอ้หมุนได้ปะโอ้ได้อยู่ได้ได้ได้ อ่าต้องหมุนมาในแนวนี้ให้ อ่า แขกไปใครมาเนาะที่มากราบไหว้หลวงปู่จะได้มองเห็นตัวเลข
ครับ
ในตุ่มในโอ่ง สี่สองแล้วก็ตรงตรงป้ายด้วย สองห้าสี่สามจับคู่เอาไม่แน่นะคะ
อันนี้ก็
เนาะพี่ทัศน์
ตามนี้เนาะแต่ แต่ตามความฝันอีกโค้งสุดท้ายก็จะมีอยู่ในสมุดอีกชุดหนึ่ง
อืม
ครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดู
ค่ะ
ผิดถูกอย่าว่ากันเด้อกำลังอพยพด้วย
กำลังอพยพกลับมาแล้วเนาะแต่ว่า
แต่แต่ศูนย์
เขายังไม่ได้ให้กลับมานะพี่ทัศน์
ศูนย์เขายังไม่ให้กลับครับ
ค่ะ แต่หนูเป็นห่วงลูกอะหนูก็เลยต้องมา
ศูนย์ยังไม่ให้กลับ แล้วอีกอย่างหนึ่งบางคนก็ ถามว่ากระท่อมเข้าได้ไหมผมบอกว่าอย่าเพิ่งเข้ามา บางทีอาจจะ น้องมันก็ไม่แน่นอนเพราะพวกนี้มัน
ค่ะ
ไว้ใจไม่ได้
ไม่ได้
ครับ ขนาดบอกว่าหยุดยิงยังยิงถึงวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบเลย
ค่ะใช่
อันในช่วงแรกผมก็ฝัน เห็น โค้งสุดท้ายอันนี้ผมเขียนไว้ในนี้เลย ผมเขียนโชว์เหมือนตัวเลขในนั้น ผมเขียนโชว์หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งสามเก้าก็มีคนซื้อสามเก้าเยอะอยู่
อืม
อันนี้ ฝันนานแล้วแต่ไม่นี่ไม่ได้มา
ไม่ได้มาค่ะเพราะว่า
ครับ
ไม่ค่อยสบายด้วยแล้วก็มันเกิดเหตุการณ์เหตุการณ์บ้านเมืองไม่สงบเนาะ
ครับ ครับ
ต้องอพยพหนีอ่ะพี่ทัศน์
อันนี้ก็บางทีเนาะ เอฟ ซี ก็บอกว่าเอ๊ะเหตุการณ์ตุ้มตามตุ้มตามทำไมต้องมาโชว์ลงโชว์เลขคือ ผมเข้ามาในหลวงปู่แล้วก็คือบางทีก็มีคนถามเยอะอยู่เลขเราก็ต้องให้ผิดถูกก็ต้องให้
ค่ะตอนนี้ ค่ะตอนนี้ก็คือคือสงบบ้างแล้วเนาะ
ครับ ครับก็สงบบ้างแต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เราถึงกล้าเข้ามายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ประมาณสงบประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือลูกเล็ก
ค่ะ
ๆอ่าก็ประมาณนี้หนึ่งสิงหา
ค่ะ
หนึ่งแปดสาม เจ็ดเก้าแล้วก็หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งสามเก้าปกติ หนึ่งศูนย์สามนี่เลขผมตั้งแต่งวดก่อน
ค่ะ
ครับวันนี้ก็มามาอีก หนึ่งสามเก้าปกติ หนึ่งสามหกเดี๋ยวผมไม่เอาหนึ่งสามหกที่
ต่องวดหนึ่งแปดสามเจ็ดเก้าเนาะแล้ว
ครับ มันมันจะตรงกับ หลายๆเกจิก็เลยเอาหนึ่งสามเก้า
อืม ค่ะ
ครับถ้าเลขหกตัวถ้าซื้อได้หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งสามเก้า
โค้งสุดท้ายก็มีประมาณนี้เนาะพี่ทัศน์เนาะ
ครับ ครับแต่อันนี้ผมให้คนที่โทรมาตั้งแต่
ค่ะ
วันที่เท่าไหร่วันที่สิบแปดหรือสิบก็ประมาณนี้
ค่ะ
ก็จำความฝันไม่ได้
ค่ะ ก็เอาประมาณนี้ดีกว่าเนาะเพราะว่าเราก็มัวแต่อพยพหนี
ครับ ครับเอาประมาณนี้ดีกว่า ครับแล้วก็
ไปอยู่ที่อื่นนะคะ เอฟ ซี
เสาที่หลวงปู่ให้สร้างกระ เนาะ เสียงปืนเสียงระฆังเสียงดังคองเสียงดัง ต่างๆนานาก็อุตส่าห์เข้ามาเอาโชคลาภให้
ค่ะ
เอฟ ซี ผิดถูกอย่าว่ากันเด้อผมก็ตกใจยังไม่หายหรอก ก็ขอขอบคุณแอดมินขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูชมกระท่อมราชสังขารหลวงปู่สวงช่วงนี้ก็ได้สร้างหลังคาก็เริ่มแล้วอันนี้ก็ขอขอบคุณผู้ใจบุญที่ช่วยมาก็ขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม